กราบสวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ PeeLove IceLand วันนี้ผมก็จะมาปลดล็อก Achievement อันสุดท้ายนะครับ ของเกม Very Little Nightmare นะครับ นี่ครับผมขาดอยู่อันหนึ่งนะ ผมรู้ด้วย มันซ่อนอยู่ตรงไหน พอดีไปดูเขามาเนี่ยถึงรู้ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอ อืม กดผิด ไว้ก่อน ลดเสียงแป๊บนะครับ เสียงเกมอาจดังไป โอเค ไปเริ่มกันเลยดีกว่า รอสักครู่นะครับ มันโหลดอยู่นะครับ อันนี้ผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับ มันจะเริ่มด่านสุดท้ายเลยนะ กับอีเด็กอะไรอะอีเด็กจิ้งจกอะเออ เห็นปะมันเนี่ย เออ ช่างมัน เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูครับ ผมเก็บ box set ตุ๊กตาหุ่นอะไรเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยครบหมดเลย เออ ครบหมดแล้วนะครับ เนี่ยที่จริงอันนี้มันอยู่ด่านนั้นนะครับ ด่านที่สามเนี่ยครับด่านเนี้ย กดเข้าไปเลย จะเรียกว่าเป็น Easter egg ก็ไม่แปลกนะครับ มันเป็นตัวอะไรวะ เป็ดไก่ เออ นั่นแหละครับ ตัวเชี่ยอะไรไม่รู้ เออ นั่นแหละ มันคือเป็ดหรือไก่ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ เดี๋ยวพาไปดู ผมจำไม่ได้ละเนี่ยครับรีบวิ่งเข้าไปเลย โอเค มันก็จะมีทีวีนะครับ ซ่าๆอยู่เครื่องหนึ่งนะครับ มันคือไข่นะครับ จะเรียกว่า Easter egg ก็ได้ครับ ไม่ผิดหรอกครับ นี่แหละครับ รางวัลพิเศษอันสุดท้ายนะ หรือว่า Achievement อันสุดท้าย ปลดล็อกแล้ว โอเค หากใครสนใจนำไปใช้หรือไปหาดูต่อก็ไปลองเล่นกันได้นะครับ เกมนี้สนุกดีเนื้อเรื่องเนื้อเรื่องน่าสนใจมาก โอเคครับผมผมก็มาแนะนำประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมPeeLove IceLand ขอตัวลาไปก่อน บายจ้า